สามารถเป็นเครื่องฟอกอากาศได้ในตัว เรียกว่า 3 in 1 เลย ก็คืออันดับแรกให้แรงลมคือเป็นพัดลม ถ้าลูกค้าไม่ใส่น้ำมันคือพัดลมดีๆนี่เอง อันดับที่ 2 ให้ไอเย็น ประจุลบที่ออกมาจากน้ำมันจะไปเกาะที่ผิวลูกค้าครับ ทีนี้พอมันไปเกาะที่ผิวมันทำให้ลูกค้าเย็นแบบชุ่มฉ่ำมันจะไม่เหมือนแอร์นะครับ หน้าที่ของแอร์คือลดอุณหภูมิในห้อง แต่ว่าหน้าที่ของพัดลมไอเย็นคือทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราลดลงชุ่มฉ่ำขึ้นนะครับ และที่สำคัญอันดับที่ 3 ที่สำคัญมากก็คือ มันให้พื้นที่ในห้องของเราสะอาดเพราะไอตัวเจ้าประจุตัวนี้ไปจับกับฝุ่นแล้วตกลงพื้น ดังนั้นพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ห้องแล้วมีฝุ่น เราไม่สามารถจัดการฝุ่นออกจากพื้นที่ในห้องของเราได้ ใช้พัดลมไอเย็นตัวนี้ทำงานครับ ซึ่งตัวนี้ ใส่น้ำได้เยอะนะครับ ประมาณ 42 ลิตร และที่สำคัญคือ มาพร้อมกับตัวคู ความเย็นตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ใส่น้ำบริเวณด้านบน การใช้งานก็ง่ายแค่กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเลือก พัดลมไอเย็นที่เป็นฟังก์ชันที่เป็น manual นะครับ เราพยายามที่จะไม่นำเสนอสินค้าที่เป็นดิจิตอลเพราะว่าสินค้าพวกนี้ถ้าเป็น manual แล้วมันสามารถทำงานง่าย และการซ่อมบำรุงก็ง่าย เพราะถ้าเป็นดิจิตอลแล้วการบำรุงรักษาก็ยาก มันทำให้มีความซับซ้อนในการดูแล ดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยทำให้บริษัทกล้ารับประกัน 2 ปี ที่สำคัญการทำงานก็คือเครื่องฟอกครับ ตัวนี้จะใหญ่มากในการดักฝุ่นก่อนที่จะปล่อยอากาศมาให้ลูกค้า แล้วก็มีหน้าม่านไอน้ำนะครับ เป็นแรงดันสูง แล้วก็ที่สำคัญคือละอองน้ำจะไม่รบกวนพื้นที่หรือทำให้พื้นที่เราเปียกชื้น ดังนั้นที่ร้านมาร์ยองจะใช้พัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับในการทำความเย็น และไม่ต้องห่วงว่าพื้นที่ของเราที่เป็นผ้าอะไรจะเป็นรานะครับ แล้วก็ตัวคูเจลน้ำแข็งนี่จะมีขีดบอกระดับน้ำตรงนี้นะครับ การทำงานก็จะเงียบมากเลยครับ เพื่อนๆสามารถใช้ในห้องทำงานได้ไร้เสียงรบกวนและที่สำคัญเคลื่อนย้ายไปมาสะดวกสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจพัดลมไอเย็นดีๆแบบนี้นะครับ อย่าพลาดเลยเก็บใส่ตะกร้า หรือถ้าใครพร้อมที่จะซื้อกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ สำหรับวันนี้ร้านมาร์ยองลาไปก่อนแล้วครับ